สวัสดีค่ะ คลิปนี้น่าจะชวนคุยนะคะ ทำอย่างไรให้เรามีเงินเก็บ หนึ่ง ล้านบาท สูตรนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้แล้วล่ะนะคะ ก็คือเพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่าย แต่ว่าจะมีกี่คนนะที่ทำได้นะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างของคนที่มีเงินเดือนเฉลี่ย สามหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่ามนุษย์เงินเดือนทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีรายได้เข้าแค่ทางเดียวนะคะ เท่ากับว่าเราขายชั่วโมงของเราเนี่ยให้กับบริษัทไปวันละแปดชั่วโมงนะ แต่เราต้องเสียเวลา ในการเตรียมตัวเดินทาง ไปทำงานวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เท่ากับว่ากลางวันของเราเนี่ยทั้งหมดที่เรามีอยู่นะคะ ก็คือหายไปกับบริษัทที่จ้างเรานะ แถมบางบริษัทเนี่ยเขายังให้เราทำ โอ ที อีกนะ โอ ที เนี่ยมีทั้ง โอ ฟรีนะ บางบริษัทนะเขาเรียกว่าเป็นระบบความรับผิดชอบค่ะ ก็คือให้เราทำงานฟรีนี่แหละนะคะ งานเสร็จเมื่อไหร่ค่อยกลับบ้านนะคะ บางบริษัทก็ มีมนุษยธรรมหน่อยนะคะ เขาก็จะจ่ายค่า โอ ที ให้นะคะ ตามเวลาที่เราเสียไปนะ ทีนี้เรามาดูว่าค่าตอบแทนที่เราได้รับเนี่ย พอที่จะใช้ประคองชีวิตเราได้ไหมนะ และทำยังไงเนี่ยให้เราเนี่ย มีเงิน หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ทุกคนต้องรู้นะคะว่าในประเทศไทยเนี่ย เฉลี่ยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศเนี่ย เงินเก็บไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ อ่ะวิธีคิดง่ายๆก็คือว่าเราก็เอารายได้ของเราเนี่ยเป็นตัวตั้ง อย่างเช่นว่าเงินเดือนเรา สามหมื่น บาทใช่ไหมคะ เท่ากับว่าตัวหารของเราคือ สามสิบ วัน เพราะว่าเราต้องใช้ สามสิบ วันนะคะ อ่า เราก็เอา สามหมื่น เนี่ยหาร สามสิบ นะคะ หารออกมาเนี่ยรายได้ของเราก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อวันนะคะ ถ้าคิดเป็นรายชั่วโมงเนี่ยหารแปดนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อชั่วโมงนะคะ เยอะไหม ก็ถือว่ากลางๆนะคะ สำหรับเมืองไทยนะคะ อ่า ทีนี้จำไว้เลยนะคะ สำหรับคนที่เงินเดือน สามหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย รายได้ต่อวันของเราคือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทีนี้เรามาดูรายจ่ายเนี่ย รายจ่ายที่เราคำนวณคร่าวๆเนี่ย ออกมานะคะ ก็จะมีค่ารถ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ค่าอาหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บางทีก็อยากจะมีเครื่องดื่มบ้างใช่ไหมคะ ค่าเครื่องดื่มอีก ยี่สิบ บาทนะคะ ค่าบ้านนะคะ ไม่ว่าเราจะเช่าบ้านหรือว่าแชร์นะคะ กับครอบครัวเนี่ยก็คิดนะคะ เป็นรายจ่ายของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะคะ ค่าน้ำค่าไฟก็ต้องช่วยแชร์ด้วยนะคะ หนึ่งร้อย บาทนะคะ รวมแล้วนะคะ ค่าพื้นฐานเนี่ย ค่าเบสิกพื้นฐานพวกนี้รวมกันแล้วเนี่ย ต่อวันนะคะ เรามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เท่ากับว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย คุณมีรายจ่ายแล้วนะคะ ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เอา หนึ่งพัน เนี่ย ลบด้วย ห้าร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย เท่ากับว่าต่อวันเรามีรายได้สุทธิเหลือเท่าไหร่คะ นะ ก็เท่ากับว่าต่อปีเนี่ยเราจะมีเงินเก็บ ฟังดูแล้วเยอะไหมคะ เยอะมากนะ ถ้าทำได้ตามนี้นะคะ ถ้าเราสามารถคุมค่าใช้จ่ายเราได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพูดในกรณีที่คนที่มีรายได้ทางเดียวนะคะ ก็คือคุณจะไม่มีรายได้อย่างอื่นเข้ามาแล้วล่ะ มีแค่ สามหมื่น บาทนี่แหละนะคะ แล้วก็เรามีค่าใช้จ่ายคงที่ที่ต้องจ่ายทุกวันนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะทำตามสูตรนี้ได้เนี่ย เราใช้เวลากี่ปีในการเก็บเงิน หนึ่งล้านบาทค่ะ ง่ายๆก็เอา หนึ่งล้าน ก็จะเท่ากับ หก ปีค่ะ ประมาณ หก ปีค่ะ อ่า เคล็ดลับของคนที่มีรายได้เข้ามาแค่ทางเดียวนะคะ ที่จะเก็บเงินได้เนี่ย ก็มีแค่คุมค่าใช้จ่ายอย่างเดียวค่ะ นะ ถ้าทำตามสูตรนี้เนี่ย ก็จะมีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาทภายใน หก ปีนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ